นะครับขอให้พวกเราหยิบพระคัมภีร์ของเราขึ้นมานะฮะ และให้กล่าวร่วมกันดังนี้นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
นี่คือพระวจนะของพระเจ้า
วันนี้พระเจ้าจะตรัสกับข้าพเจ้า
วันนี้พระเจ้าจะตรัสกับข้าพเจ้า
ทุกถ้อยคำ
ทุกถ้อยคำ
ที่มาจากพระวจนะของพระองค์
ที่มาจากพระวจนะของพระองค์
คือดาบสองคม
คือดาบสองคม
ที่จะแทงทะลุ
ที่จะแทงทะลุ
จิตและวิญญาณ
จิตและวิญญาณ
เข้าไปในส่วนลึกที่สุดของข้าพเจ้า
เข้าไปในส่วนลึกที่สุดของข้าพเจ้า
และพระวจนะ
และพระวจนะ
จะฝังในชีวิตของข้าพเจ้า
จะฝังในชีวิตของข้าพเจ้า
และข้าพเจ้าจะเกิดผลเป็นอย่างมาก
และข้าพเจ้าจะเกิดผลเป็นอย่างมาก
พระบิดาเจ้าลูกขอพระองค์ทรงตรัสกับพวกเราทั้งหลายในวันนี้ขอพระองค์ทรงสอนเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ ลูกทั้งหลายขอเปิดใจที่จะรับจากพระองค์เราต้องการที่จะเติบโตขึ้นเราต้องการที่จะรู้ถึงแผนการที่พระองค์มีให้กับชีวิตของพวกเราเราต้องการที่จะดำเนินตามแผนการนั้นและเราต้องการที่จะเป็นพระพรให้กับโลกใบนี้เราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง เจิมพวกเราไว้ไม่ว่าจะเป็นการสอนหรือการฟังและความเข้าใจเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่กับเราในเวลานี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน
เอเมน
ให้เราเปิดมาที่เอเฟซัสบทที่6ข้อที่10ด้วยกันนะครับ เอเฟซัสบทที่6ข้อที่10ข้อพระคัมภีร์ที่เรากำลังศึกษาอยู่ในเวลานี้คือข้อพระคัมภีร์ที่มีคำว่าในพระคริสต์ คำว่าในพระคริสต์นั้นจะบอกให้เราได้รู้ว่าเราเป็นใครมีสิ่งใดและทำสิ่งใดได้บ้าง และจากข้อพระคัมภีร์นี้มีสิ่งที่เราต้องการที่สุดสิ่งหนึ่งในชีวิต เราจะได้รับสิ่งนี้และเราจะรู้วิธีที่จะรับสิ่งที่กล่าวนี้ด้วย เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไร เอเฟซัสบทที่6ข้อที่10สุดท้ายนี้พี่น้องครับลงท้ายว่าสุดท้ายนี้นี่คือคำที่สำคัญมากเอเมน นี่คือบทสรุปแล้ว สุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ สังเกตคำว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ได้ทรงเตรียมกำลังไว้ในพระองค์ให้กับเราแล้ว และเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์พระเจ้าทรงมีกำลังให้กับเราด้วยเอเมน บางคนมีความคิดว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราต้องเป็นคนที่อ่อนแอ คริสเตียนที่ดีต้องอ่อนแอดูเหมือนคริสเตียนใครตบหน้าเราเราต้องยื่นหน้าแก้มอีกข้างหนึ่งให้ แต่รู้ไหมครับว่าคริสเตียนอาจจะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ คริสเตียนอาจจะอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง รู้ไหมครับคนที่กล้า ยื่นแก้มอีกข้างหนึ่งให้อีกคนตบ นั่นไม่ใช่คนอ่อนแอนะ นั่นคือคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เข้มแข็งในทางของพระเจ้า เป็นคนที่เข้มแข็งที่จะบังคับเนื้อหนังของตัวเองได้เห็นไหม เอเมนไหมครับคุณไม่ต้องมาเป็นคริสเตียนใครก็ตบหน้าคุณคุณก็ตบกลับได้ แต่คุณต้องเป็นคริสเตียนถึงจะยื่นอีกข้างหนึ่งให้เขาได้และนี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนทั่วโลกบอกว่ายากที่สุดแล้ว งั้นคริสเตียน อาจจะดูอ่อนแอแต่ไม่อ่อนแอ เราอ่อนโยนสุภาพจิตใจอ่อนน้อมแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่เราเป็นคนที่มีกำลังมีฤทธิ์เดชพระคัมภีร์ข้อนี้บอกจงมีกำลังพี่น้องครับคริสเตียนต้องมีกำลัง ไม่ใช่มีกำลังในตัวของเราเองแต่มีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้คุณมาเพื่อจะมีกำลังขึ้นออกไปไหม หากวันนี้คุณอ่อนล้ามาแบกภาระหนักมาคุณจะกลับไปด้วยกำลังที่มีมากขึ้น นอกเหนือจากมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วยังมีกำลังขึ้นในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ พระเจ้ามีฤทธิเดชอันมหันต์ใส่ไว้ภายในคุณแล้ว เป็นฤทธิเดชเดียวกันที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย บางคนบอกว่าฉันไม่มีฤทธิเดชโอ้คนนั้นก็มีฤทธิเดชพี่น้องครับฤทธิเดชที่อยู่ในทุกคนคือฤทธิเดชเดียวกันที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย คนที่เขาดูเหมือนจะมีฤทธิเดชมากนั่นเป็นเพราะเขารู้ว่าเขามีอะไรอยู่ข้างในแล้วเขาเอาไปใช้ด้วยความเชื่อ แต่พวกเราได้แต่นั่งดูเขาใช้และเราก็สงสัยว่าทำไมเราไม่มีฤทธิเดช เอเมน พระเจ้าเทฤทธิเดชลงมาที่พวกเราแล้ว และถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่ข้างในออกมาใช้ข้างนอก บางครั้งเรามีความคิดว่าเราอยู่เฉยๆถ้าเป็นน้ำพระทัยเดี๋ยวก็มีฤทธิเดชเอง ถ้าเป็นน้ำพระทัยเดี๋ยวก็มีกำลังขึ้นมาเอง เพราะเราคิดแบบนี้เราถึงได้โดนศัตรูเราโจมตีอยู่ตลอดเวลา โจมตีในความคิดของเรารู้ไหมครับคริสเตียนเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ที่อ่อนแออย่างที่หลายคนคิด ภาพของคริสเตียนที่เปาโลวาดให้เรานะครับเป็นภาพของคริสเตียนที่เป็นนักกีฬา นักกีฬานี่ต้องเป็นคนที่แข็งแรงถูกไหม นอกเหนือจากนักกีฬาแล้วยังเป็นทหาร ทหารมีไว้ทำไมครับ ทหารมีไว้เพื่อที่จะต่อสู้กับศัตรูและศัตรูนี่ไม่ใช่เป็น เด็กในซอย ศัตรูนี่ก็คือทหารฝ่ายตรงข้ามด้วยเอเมนแต่ภาพคริสเตียนที่เปาโลนำเสนอเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งและน่าเกรงขาม ในโลกสมัยของ เปาโล ทหารที่ปกครองโลกในเวลานั้นคือทหารโรม และเปาโลวาดภาพคริสเตียนทุกคนคือทหารของโรมเอเมนเป็นทหารที่เข้มแข็งที่สุดเป็นทหารที่มีกำลังมากที่สุดน่ากลัวที่สุด ในสายตาของมารตอนนี้คุณคือขนมหวาน หรือคือทหารที่มันโกรธ ผมมีคำถามอยู่ ในสายตาของมารคุณคือขนมหวาน หรือคุณคือกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เปาโลเรียกให้เราเป็นทหารที่ดีขององค์พระเยซูคริสต์ เป็นทหารที่มียุทธภัณฑ์ทั้งชุดอยู่ในตัวของเราเอง เอเมน เคยดูหนังเกี่ยวกับโรมสมัยก่อนไหม แต่ละคนเดินมาแค่เหยียบเท้าเข้ามาเสียงกึกกักกึกกักกึกกักเต็มทั้งตัวเลย ทั้งชุดของเขาเป็นโลหะ ดาบของเขาหยิบขึ้นมามือเราข้างหนึ่งก็ดึงไม่ไหว เขาถูกฝึกมาตลอดชีวิต คนเหล่านี้นะครับบางทีตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เริ่มเดินได้ เขาจับเด็กเหล่านี้เนี่ยเริ่มฝึกการต่อสู้แล้ว ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่ง เด็กแค่ 4-5 ขวบเขาจับไปสู้กันแล้ว ภายใน 5-6 ขวบนี่ฟันดาบได้แล้วนะ เขาไม่ให้ทำอะไรทั้งสิ้น เว้นแต่เป็นนักรบอย่างเดียว นี่คือภาพของคริสเตียน เอเมน อยากให้เราบอกตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันอาจจะอ่อนโยนและสุภาพ แต่ฉันเข้มแข็งอยู่ภายใน ผู้ที่อยู่ในฉันเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนี้ เอาล่ะ เมื่อเรามีกำลัง เราเป็นทหาร เราต้องเอากำลัง เอาฤทธิเดชอันมหันต์นั้นออกมาใช้ เอเมน พระคัมภีร์ได้บอกในข้อต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูด้วยกันนะครับ ในหนึ่งใน เพราะเราเป็นทหาร นั่นหมายถึงเราต้องเข้าสู่สงคราม ถูกไหม ถ้าไม่มีสงคราม ถ้ามันไม่มีการต่อสู้ มันก็ไม่จำเป็นต้องมีทหาร นั่นหมายความว่าเราต้องพร้อมที่จะเข้าสู่การสู้รบอยู่ตลอด แต่พี่น้องอย่าเป็นเหมือนกับคริสเตียนมากมาย ไม่มีอะไรจะทำก็เลยออกไปหาว่ามารอยู่ที่ไหน พยายามจะไปสู้กับมัน คุณไม่ต้องไปพยายามจะสู้กับผู้ที่พ่ายแพ้ไปแล้ว เคยดูต่อยมวยไหมครับ เวลานัก มวย มุมน้ำเงินน็อกมุมแดงได้ กล้องก็จะส่องมาที่คนที่ได้รับรางวัล แล้วกล้องก็จะตามไปเรื่อยๆ คนที่อยู่มุมแดงที่โดนน็อกก็โดนหามออกไปไม่มีใครสนใจอีก ทุกไมโครโฟนจะไปสัมภาษณ์คนที่มีชัยชนะ พระเยซูได้ทรงจัดการกับมารไปเรียบร้อยแล้ว มารมันพ่ายแพ้ไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ดูเหมือนคริสเตียนยังไม่ทราบความจริงในเรื่องนี้ จึงพยายามจะรวมตัวอธิษฐานพูดภาษาแปลกๆ ทำยังไงก็ตามที่จะต่อสู้กับมาร บางคนปีนขึ้นไปบนภูเขาเพราะเข้าใจว่ามารนั้นมันอยู่บนภูเขา แต่ลืมไปว่าข้างล่างมารก็อยู่ เอเมน บางคนพยายามจะดูว่า